ข้าวยำปักษ์ใต้หรือข้าวยำทรงเครื่อง สมุนไพรแน่นๆ แค่เห็นก็น่าลิ้มลอง โดยเฉพาะคนชอบกินผัก ยิ่งราดด้วยน้ำบูดูรสเข้ม ก็ยิ่งโดนใจ นอกจากจะทำไม่ยากแล้ว ยังต้นทุนไม่สูง กำไรดีสุดๆ ต้นทุนกล่องละ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง ใครอยากทำขายเป็นอาชีพเสริม มาดูวิธีการทำกันค่ะ นำน้ำบูดูใส่หม้อ ใส่น้ำเปล่า ใส่ตะไคร้ กระชาย หอมแดง ข่า ใบมะกรูด และใบเตย ต้มจนเดือด ขณะต้มค่อยๆช้อนฟองดำๆออกให้หมด ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เบาไฟ เคี่ยวต่อประมาณ สามสิบ นาที หรือจนน้ำบูดูหอม ยกลงกรองพักไว้ให้เย็น เทน้ำบูดูใส่ถ้วยน้ำจิ้ม สี่สิบ กรัม ปิดฝา จัดข้าวสวย เครื่องเคียง น้ำบูดู ใส่กล่อง ปิดฝา มาเคาะต้นทุนกันค่ะ ข้าวยำปักษ์ใต้สูตรนี้ทำได้ทั้งหมด สิบสี่ กล่อง ต้นทุนกล่องละ ยี่สิบเจ็ด บาท ใครจะขายสามารถตั้งราคาที่กล่องละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท ปรับราคาตามแพ็กเกจจิ้ง ค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้ได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก เวลากินก็เทน้ำบูดู แล้วคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ